พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
สวัสดีเพื่อนๆ ถ้าคุณป่วยเราจะช่วยให้คุณหายดี ที่นี่คือโรงพยาบาลเบบี้ชาร์ค วันนี้จะมีใครมาโรงพยาบาลบ้างนะ หา โอ้ ผู้ป่วยมากันแล้วครับ โอ้ไม่ ทุกคนดูป่วยมาก เราต้องรีบรักษาพวกเขา ตามผมมานะทุกคน
คนแรกแม่ฉลามเชิญเลยครับ
คุณเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
น้ำร้อนมันลวกมือฉันพองหมดเลย โอ้ยร้อน โอ้ย
คุณถูกน้ำร้อนร้อนลวกมือ
โอวีโอโอวีโอมันเจ็บมากเลย
แผลพุพองที่คลีบเธอบวมมาก พยาบาลเตรียมการรักษาให้พร้อม เพื่อนๆ เรามาช่วยกันรักษาแม่ฉลามกันนะครับ แม่ฉลามเจ็บมากไหมครับ เราจะรักษาให้คุณหายเจ็บนะ ขั้นแรกลดความร้อนที่แผลด้วยให้น้ำไหลผ่าน เอ๊ะ หัวฝักบัวมีสองแบบ เราควรใช้อันไหนดี ใช้อันแรก หรืออันที่สอง โอเค ลองใช้อันที่สองดู ฮะ ทำไมน้ำไม่ออกมาล่ะ
ตายแล้วตกใจหมดเลย
อ้า มันเป็นงูดุร้ายน่ากลัว ขอโทษครับแม่ฉลาม คราวนี้ไม่ผิดแน่นอน ฮู้ดีขึ้นเยอะเลย ครีบของแม่ฉลามไม่บวมแล้ว นี้เรามาทายาที่ตุ่มพองกัน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ไม่ เจ็บมากไหมครับ ทนหน่อยนะ ว้าว ตุ่มพองยุบแล้ว สุดท้าย เราจะใช้ผ้าพันแผลพันปิดแผลไว้ เพื่อนๆ ชอบสีอะไรครับ สีส้มเหรอ โอเค เรียบร้อย แม่ฉลามเก่งมากเลยครับ ไม่เจ็บแผลแล้วนะ
แม่ฉลามดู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 ในตอนนี้ดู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 ไม่เจ็บแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
คุณหมอพยาบาลเพื่อนๆขอบคุณมากนะ
ผมดีใจที่คุณหาย ใช้น้ำร้อนระวังด้วยจะได้ไม่บาดเจ็บอีก
<laughs>
คนไข้ที่สองพิ้งฟองเชิญเลยครับ คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ผมสะดุดของเล่นหกล้มมา อ้าว
ที่เข่าคุณเป็นแผลเลือดออก
โอ้ยโอ้ยมันเจ็บเจ็บเจ็บมากเลย
เพื่อนๆเรามารีบรักษาพิ้งฟองก่อนที่จะแย่ลง
อ้าว
ทนหน่อยนะพิ้งฟองฉันจะช่วยให้เธอหายเจ็บ เพื่อนๆเราจะมาล้างแผลกันก่อนนะครับ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ล้างแผลแล้วว้าวเธอเก่งมาก ทายาที่แผลหน่อยนะ
โอ้ย
วู้ฮู้แผลใกล้หายแล้ว
อ๋อ
สุดท้ายเราก็แปะพลาสเตอร์ยาน่ารักน่ารัก พิ้งฟองเธอชอบพลาสเตอร์ลายไหน
ผมเอาพลาสเตอร์ไดโนเสาร์ <laughs>
ว้าวพิ้งฟองหายเจ็บแล้ว พิ้งฟองดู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 ในตอนนี้ดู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 ไม่เจ็บแล้วดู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 
เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆ ตอนนี้ผมไปเล่นได้แล้ว <laughs>
ดีใจจังที่เห็นพิ้งฟองสบายดีแล้ว <laughs> คนที่สามพ่อฉลามเชิญเลยครับ คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ไอไอหืดหืดมีน้ำมูกไหลยืด หนาวจัง
เป็นหวัดที่มีอาการไม่เบา
หนาวหนาว วสันสันฮะฮะฮะชิว
เพื่อนๆ เรามาเริ่มรักษาพ่อฉลามให้ดีขึ้นกันเลยไหมครับ ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิไข้กันก่อน โอ้คุณไข้สูงมากเลยต้องรีบทำให้พ่อฉลามไข้ลดก่อน ตอนนี้เราจัดการกับน้ำมูกเหลืองๆนี่ดีไหม ปีศาจน้ำมูกเหนียว รีบจัดการปีศาจน้ำมูกให้ไว ว้าวปีศาจน้ำมูกไม่เหลือแล้ว พยาบาลคุณเก่งมาก พ่อฉลามไหวไหมครับ เพื่อนๆเราจะรักษาคออักเสบของพ่อฉลาม โอ้ไม่เจ้าไวรัสตัวร้ายเราจะพ่นยาเพื่อกำจัดไวรัสให้ตาย วู้ฮู้ ไวรัสไม่เหลือแล้ว สุดท้ายคุณฉีดยา1 เข็มก็เสร็จแล้วนะ พยาบาลเตรียมยาด้วยจ้า
โอ้เดี๋ยวฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ต้องห่วงพ่อฉลาม พยาบาลเราฉีดยาไม่เจ็บหรอกครับ แค่จิ้มนิดเดียวเอง นิดเดียว ว้าวเสร็จแล้วครับ
หรอ ไม่เจ็บสักหน่อย
<laughs>
พ่อฉลามดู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 ในตอนนี้ดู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 หายดีแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว รู้สึกดีจังที่หายหวัดแล้ว
ฮ่าฮ่า ผมดีใจที่ทุกคนหายป่วย โอ้
ขอบคุณหมอและพยาบาล
เพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รักษาคนไข้ไปกับผมคราวหน้ามารักษาเพื่อนที่ป่วยด้วยกันอีกนะบาย
สวัสดีเพื่อนๆลองเล่นเกมที่สนุกสนานของพวกเราบน Pinkfong Plus กันเลยครับ ลองเล่นเกมฟรีกันได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ